สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรของคนที่เกิดในแต่ละเดือนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมกันบ้าง โดย เอ่อ แบ่งเป็นชุดแรกเนาะ ก็มกรา กุมภา มีนา เมษาค่ะ มาดูกันก่อนเลย มกรา มกราคมนะคะ ไพ่บอกว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางนะ มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือได้รับมรดกต่างๆได้เช่นกันค่ะ กุมภา อ่า คนที่เกิดกุมภา โอ้ เป็นช่วงของการที่ว่าอาจจะตื่นตกใจง่าย แล้วก็เป็นคนที่แบบกระตือรือร้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีลู่ทาง มีหนทางอะไรใหม่ๆเข้ามา ระวังแค่ในเรื่องของความใจร้อนค่ะ มีนาคม มีนาคมคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางครั้งก็อยากชอบนอน <laughs> ชอบเก็บสะสมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่ว่าค่อยๆเติบโตก็ได้ อ่า เรียกว่าแบบว่า เช่นสมมติปันผลอย่างเงี้ย ก็เก็บกินได้เรื่อยๆ บ้านเช่าเก็บกินได้เรื่อยๆประมาณนั้นนะคะ ไพ่อยากบอก เอ่อ มกรากุมภามีนาเมษา <laughs> จะลืมแหละ เมษานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการที่ว่า ระวังพวกคนหลอกกู้ ระวังคนมายืมเงิน อ่า ระวังคนที่ไม่ค่อยหวังดีกับเรา ดังนั้นอันเนี้ยในส่วนของคนเมษาก็ต้องระวัง แต่อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเวลาลูกค้ามาลูกค้าจะติดเลยนะคะ หรือแม้แต่ในกรณีที่ว่าทำอะไรอ่ะจะเป็นประเภทแบบว่าถ้าชอบจะ แล้วก็รักจะหลงแล้วจะลงทุนเยอะอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของ พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาใช่ไหม พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา พฤษภาคม พฤษภาคมก็เป็นช่วงของการที่ว่าค่อยๆไป ค่อยๆเติบโตนะคะ อาจมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีค่ะ มิถุนายนก็เป็นช่วงของความแข็งแรงความอดทนนะคะ แล้วก็เป็นคนแบบ เอ่อ ตรงอะค่ะ ทำอะไรก็รักษากฎเกณฑ์รักษาระเบียบ กรกฎาคมนะคะ กรกฎาก็จะเป็นในช่วงของการที่ว่าลุยสู้เป็นระดับแบบ มีใจพร้อมอะ เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆได้ค่ะ พร้อมที่จะทำแล้วก็เป็นช่วงของการที่ว่าแสดงอำนาจพลังต่างๆค่ะ ส่วนสิงหา สิงหาก็เป็นช่วงของการที่ว่ามีคนคอยช่วยเหลือ มีเพื่อนฝูงไปกินเลี้ยงไปเที่ยวไปอะไรต่างๆได้ หรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีค่ะ มีความสุขในชีวิตค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาค่ะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา กันยายนนะคะ ก็เป็นช่วงของการที่ว่าลุยสู้ แล้วก็เป็นช่วงของการที่อาจจะมีผู้หญิงผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ที่คอยช่วยเหลือคอยดูแล แล้วก็คอยบิ้วอะค่ะ แล้วก็ทำให้คุณมีความสุข มีความประสบความสำเร็จได้นะคะ ตุลาเนาะ ตุลาก็มองว่า เป็นช่วงของการเติบโต ช่วงของการที่ว่าค่อยๆสะสมประสบการณ์นะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการเสียสละบ้าง เช่นเวลากลางคืน เวลา ส่วนตัวอะไรต่างๆ แต่ในที่สุดถ้าคุณอดทนไปได้ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ แล้วก็กลายเป็นดาวเด่นหรือว่าได้สิ่งที่ต้องการค่ะ พฤศจิกาค่ะ เป็นช่วงของการที่ว่า อาจจะต้องมีเรื่องของการแบบ ปฏิเสธอะไรบางเรื่องอ่าการทำงานออนไลน์นะคะ แล้วก็รวมถึงการที่จะต้องระมัดระวังคนบางคนหรือว่าเอ่อที่ไปหยิบจับหรือไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ ดังนั้นคือคุณจะรู้สึกถึงการต่อต้านอ่าทั้งจากตัวคุณแล้วก็อาจจะเป็นคนอื่นด้วยเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาของเราอะค่ะ ที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ปลอดภัยอ่าเราก็จะมีการป้องกันตัวเองเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่ามันไม่ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองเท่านั้นเองค่ะ อ่ามาสุดท้ายนะคะคือเดือนธันวาคม เป็นช่วงของความรักอ่าเป็นช่วงของการมีความสุข ช่วงของการสวีทหวานแหววได้ค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะใน สิบสอง เดือนนะคะ ก็เป็นการพยากรณ์แบบสนุกๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ